ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้อ ซือหยุน พี่ใหญ่ของข้ากำลังจะกลับมาแล้ว เขาได้ส่งข่าวมาบอกข้าแล้ว แม้ว่าครั้งนี้เขาจะไม่ติด1 ใน 16ของเขตหิมะ แต่เขาก็ยังได้รับอะไรหลายอย่าง และมีความก้าวหน้าในการฝึกตนอย่างมาก เมื่อเขากลับมา ข้าจะขอแต่งงานกับตระกูลฮั่ว ตระกูลของข้าก็สนับสนุนข้าเต็มที่
ข้าไม่สนใจ
ซือหยุนไม่มีความสนใจในเรื่องความรักหรอก การที่ตระกูลฮั่วชื่นชมนางนับว่าเป็นเกียรติ แต่เราอย่าพูดถึงเรื่องนี้กันอีกเลย ซุยอู่ซินเป็นแค่คนเสเพที่ดีแต่โม้ เขาเอาแต่พูดถึงพี่ชายของตัวเองซุยอู่หมิง โม้ว่าเก่งกาจในการต่อสู้แค่ไหน ฮั่วเจียวหยาง ข้าให้เกียรติเจ้ามาพอแล้ว อย่าได้ลองดีอีกเลย ถ้าพี่ใหญ่ของข้ากลับมาแล้ว ข้าเกรงว่าเจ้าจะรับผลที่ตามมาไม่ไหว อย่าเนรคุณ พวกเขามาแล้ว ดูเหมือนจะกลับมาถึงแล้ว เอาละ พี่ชายของข้ากลับมาแล้ว มันคืออสูร และผู้เข้าร่วมการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะของอาณาจักรภูเขามังกรได้กลับมาแล้ว นั่นคือองค์ชายจุนโมซี สุดยอดเยาวชนอันดับหนึ่งของอาณาจักรภูเขามังกร ไม่รู้ว่าเขาจะสร้างความรุ่งโรจน์อะไรได้บ้าง
เขาคนนั้น
นั่นหลินเฟิง เขาคือหลินเฟิงจริงๆ เขาไม่ได้ตาย แต่ยังมีชีวิตอยู่และสบายดี และยังได้เข้าร่วมการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะอีกด้วย
เขายังมีชีวิตอยู่
ยอดเยี่ยม ครั้งนี้ในการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะ อาณาจักรภูเขามังกร และรัฐในเครือของเรามีผู้ติด top 10 ถึง 6 คน และใน 4 คนที่ติด top 6 นั้นมี 3 คนที่มาจากฝ่ายเรา นอกจากนี้แชมป์ของการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะก็มาจากกองกำลังของอาณาจักรภูเขามังกรเช่นกัน ทุกคน ขอบคุณสำหรับความพยายาม พวกเจ้าได้นำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักรภูเขามังกร ช่างเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งจริงๆ แชมป์ของการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะ มาจากกองกำลังของอาณาจักรภูเขามังกร เป็นใครกันนะ ฉิงเมิ่งซินจากศาลาฝันดาราได้อันดับที่ 10 ในการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะ พวกเจ้าได้นำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักร ขอบคุณ หยุนเฟยหยาง ข้ายังไม่รู้ว่าเจ้ามาจากแคว้นไหนกันแน่ จะเป็นอาณาจักรภูเขามังกร อาณาจักรปีกสวรรค์ หรือแคว้นจันทราเหมันก็ตามแต่ ไม่ว่าเจ้าจะมาจากไหน ครั้งนี้เจ้าได้อันดับ 8 ในการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะ และนำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักร ขอขอบใจเจ้า นั่นเขาเอง คนที่เคยเอาชนะคนเก่งๆได้ทั้งที่ยังอ่อนแอในสงครามกลางเมือง สร้างความตกตะลึงให้กับทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้บนเวทีของเราอัจฉริยะ เขาจะคว้าอันดับ 8 มาได้ มันน่าทึ่งจริงๆ ท่านหญิงตระกูลถัง ถังโยโย ได้อันดับ 6 ในการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะ เจ้าได้นำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักร ขอขอบใจเจ้า ราชวงศ์ จุนโมซี ได้อันดับ 4 ในการแข่งขันใหญ่แห่งเขตหิมะ เจ้านำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักร บัดนี้ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นองค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรภูเขามังกร องค์รัชทายาท องค์รัชทายาท จุนโมซี ได้แค่อันดับ 4 เองเหรอ องค์รัชทายาทแห่งแคว้นจันทาเหมัน ต้นอูเต๋า ผู้ที่ได้อันดับที่ 2 ไม่สามารถมาเข้าร่วมพิธีได้ แต่ข้าก็ยังขอขอบใจเขาที่นำความรุ่งโรจน์มาสู่อาณาจักร อันดับที่ 2 และอันดับ 1 มาจากฝั่งอาณาจักรภูเขามังกรทั้งคู่ อันดับ 2 คือต้นอูเต๋า และอันดับ 1 ล่ะ หลินเฟิงจากแคว้นจันทาเหมัน เจ้าได้ยืนอยู่ณจุดสูงสุดของการประลองใหญ่แห่งภูมิภาคหิมะ นำเกียรติยศมาสู่อาณาจักรภูเขามังกร ด้วยการยืนอยู่บนจุดสูงสุด เจ้าได้ยกระดับอาณาจักรภูเขามังกรให้อยู่เหนือแคว้นอื่นๆในเขตหิมะ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ คืนนี้ แม้แต่ผู้ปกครองยังโค้งคำนับให้หลินเฟิง นี่คือหลินเฟิงสินะ เขาชนะการประลองใหญ่แห่งเขตหิมะได้ เด็กหนุ่มที่มีท่าทีสงบเรียบร้อยคนนี้กลับทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ
ที่หนึ่ง
หลินเฟิงสามารถยืนอยู่บนจุดสูงสุดของการประลองแห่งเขตหิมะได้ มันน่าตกใจจริงๆ หลินเฟิง ข้าได้ยินว่าเจ้าคือมาควิสโลหิตสีชาติแห่งแคว้นจันทาเหมัน ตอนนี้ในนามของผู้ปกครองแห่งจักรวรรดิภูเขามังกร ข้าจะมอบตำแหน่งกษัตริย์โลหิตสีชาติแห่งจักรวรรดิภูเขามังกรให้แก่เจ้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ